ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บใหม่มาแนะนำนะครับ เว็บนี้จะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนขุดเหรียญ ขุดเหมืองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าใครคลิกลิงก์สมัครเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็บรรทัดแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เราได้เลยครับ โดยตัดศูนย์ออกนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็เลขมุมขวาด้านขวานี้นะครับ แล้วก็สมัครเลยนะครับ พอสมัครเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบนะครับผม ผมจะมาล็อกอินสักครู่ครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เว็บนี้จะแจกเงินให้เรา200ฟรีเลยนะครับ วิธีรับเงิน200ฟรีนี้นะครับ ก็ให้เราไปขอทางแอดมินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ LINE แอดมินไว้นะครับผม แอดมินขอเหรียญให้เราแอดไปนะครับ แล้วก็ทักไปหา ว่ามารับเครดิตฟรี200นะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครให้แอดมินเลยนะครับผม แล้วแอดมินก็จะโอนเงินเข้ามาให้เราอัตโนมัติครับ ส่วนแล้วก็มีเช็คอินทุกวันนะครับ เช็คอินทุกวันได้วันละ5 บาทนะครับ ก่อนเช็คอินนะครับ ให้เรามาผูกบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกชื่อเรานะครับผม ผูกไปนะครับ ถ้าสายลงทุนก็แอดมินจะให้เรา200 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ เช่นลงทุนตัวนี้นะครับ เราจะได้อยู่ที่รายได้ต่อวัน ทุกวันวันละ 3.33% นะครับ เฉลี่ยแล้วทำงาน 90 วันนะครับผม 90 วันเราก็จะได้ประมาณ 2,997 บาทนะครับ อันนี้แอปนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดูนะครับผม แล้วจะมีกลุ่มไลน์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ของแอดมินกลุ่มไลน์แอดมินไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนวิธีการถอนนี่ก็เข้ามาถอนนี่เลยครับผม ใส่ถอนแล้วก็รหัสผ่านธุรกรรมนี่ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ มาเปลี่ยนรหัสผ่านนี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนรหัสผ่านการชำระเงินนะครับ แล้วอันแรกก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราสมัครนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นรหัสผ่านธุรกรรมใหม่เราแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็ แก้ไขสำเร็จนะครับก็ คือรหัสผ่านธุรกรรมตรงนี้นะครับ แอปนี้ถ้าจะถอนได้นะครับเราต้องลงทุนก่อนนะครับ1โครงการนะครับเช่น ลงทุนตัว 1,000 นี้ใช่ไหมครับเราถึงจะสามารถถอนเงินได้ หรือไม่ก็อนาคตจะมีให้เราแบบลงทุน ประมาณสัก200-300นี่นะครับก็รอติดตามนะครับแอปนี้เพิ่งเปิดได้ ประมาณวันนี้หรือเมื่อวานนะครับ เราสามารถเช็คอินตรงนี้ได้ทุกวันนะครับวันละ5 บาท ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ